อันนี้คืออะไรอะ return โอ้ Oh my god มึงมึงกด
อะไรก็ อะไรเหรอ
shift แล้วมองลงไปโกดเห็นนะ อารมณ์มันเหมือนว่าหลอกอะเอ้ย
เออ
เอาเรื่องอะโอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ
เฮ้ย
victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับ เราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกม Minecraft นั่นเองเกมมากูด ซึ่งคลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมก็เป็น
เย่
อีพี
อ้าว
ที่ ห้า แล้วนะโกดนะ ที่เรามาเล่นแมปหลอกดาใช่แมปหลอกดา
อีพีที่หาแล้ว เฮ้ย
แมปหลอกตา
อีกแล้วอ่ะ
<laughs> โอเค
เอาอีกแล้ววะ
ซึ่งวันนี้มันถือว่าเป็นแมปหลอกตาอย่างแท้จริงนะฮะคุณผู้ชม
เอ้ยเอาว่ะน่าสนใจ
โอเคแต่เราไปลองดูดีกว่าโกดว่าแมปนี้น่ะมันจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง โอเคไหม
โอเคได้จัดไป
โอเคฮะ และก่อนเราไปเล่นกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์แล้วก็อย่าลืมติดตามให้พวกเราสองคนกันด้วยนะฮะอาอย่างแรกเลยเขาบอกว่าเราสามารถทำการเอ่อเลือก
ครับผม ใช่ แน่นอนครับผ่ม
game mode ได้นะโกนะ เราจะเป็นเออเราเป็นนี่เดี๋ยว
เฮ้ยเกมโหมดว่ะ
survival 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 นี่เออ survival นี่แต่ว่าตอนนี้เราเป็น
สวะ นี่ นี่
survival อยู่แล้วนะโกนะ มันก็จะง่ายๆ
เออ
ด้านนี้ก็จะเป็นเอ่อ background info
โอ้
ก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลนะนะว่ามันมีข้อมูลอะไรกันบ้างเข้าใจไหมแล้วก็ด้านนี้นะฮะก็จะบอกชื่อของเครดิตนั่นเองว่าแบบนี้ใครเป็นคนทำโอเค
อืม เออเข้าใจ อืม ใครคนทางอืมโอเค
โอเคเออแน่นอนผมว่ายังก็ต้องเป็นผมนะฮะแล้วก็ไอ้โกดสองคนอย่างแน่นอน โอเคโกดไปเราเราไปปุ่มสตาร์ทกันเลยดีกว่า
<laughs> โอ้ โอเคได้เวลา ตะลุยโลกละ
ใช่แล้วอ่ะนะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สามว้าวมาเรียบร้อยแล้วไอ้โกดอยู่ไหนวะนี่มาเรียบร้อยว่าเฮ้ยโกดทำไมมันดูเหมือนกับว่าโอ้มันปรับอะไรเยอะแยะจังวะเพื่อนอ๋อ
บ๊ายบาย โอเค อืม โหต้องกินนี่ก่อน
มีสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดมันคือแต่ละด่านเหรอวะโกดใช่ปะ
อืม โอ้โห
เหมือน ใช่ไหม Return to start เอ่ออันนี้โบนัสอ่าฮะอันนี้แบบที่ยี่สิบโอเคโกดดูเหมือนกับว่าเราจะต้องมาไล่ตั้งแต่เลเวลสิบสี่นะโกดใช่ด่านสิบสี่นะอ่าเราจะไปดูไหนดีวะโกดเออเอาตัวไหนดีวะอันแรกกันอันแรกอันแรกโกดอันแรกอันแรกเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
อืม อ๋อไล่ก่อน โอเคได้ โอเคได้
อันแรกโอเคอ่ะว้าไปเลยวู้
วับ
ไปเร็วจังวะโกด <laughs> ไหนดูสิอู้
เออว้าว
เดี๋ยวกันนะ what
นู่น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 
what
นู่นนู่น
อะไรวะเนี่ย What is this คืออะไรครับเนี่ยมันคือตัวอะไรวะโกดเฮ้ยมึงกูว่ากูว่าเราสองคนน่าจะเป็น
อ่าอ่าวิ่ง เออ เออ
game mode ที่น่าจะเป็นอะไรที่โอเคที่สุดแล้วนะโกดนะอันนี้มันคืออะไรวะโกดมันคือตัวอะไรวะ
what what the
เราเราต้องมอง
what the hell
เราต้องมองมุมไหนวะโกดที่แบบว่ามันจะเป็นแบบหลอกตาเราได้วะโกด <laughs> เออมันมันมองยังไงวะ
นั่นน่ะสิ เอ๊ะ หน้า อ่าหน้าหน้าแบบ
มันมองยังไงวะเออมันมองยังไงวะ
เอ๊ะ
เอองงว่ะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมว่ามันมองยังไงนะฮะมันพิลึกพิลึกเว้ยเฮ้ยแต่ว่าที่แน่ๆเว้ยโกดนี่ด้านนี้โกดโอ้โหอันนี้คือของจริงฮะคุณผู้ชมนี
เอ๊ะ อะไรวะ เออ อะไรครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
่ เราต้องมองจากด้านบนเว้ยโกดเดี๋ยวกันนะเราต้องมองไปด้านไหนวะด้านไหนวะ
เออ
เอ
นั่นแหละนั่นคือปัญหา
อโอ้โห เอาเรื่องว่ะโกดมันใหญ่มากเลยนะเพื่อนนะโอ้โห
อืม
อารมณ์มันเป็นเหมือนกับถังลาวาเป็นไปได้ไหมโกด เหมือนกึ่งกับถังลาวาได้ไหมรู้สึกว่าเราต้องปรับการมองเห็นอ่าเราจะปรับการมองเห็นสักประมาณยี่สิบแล้วกันนะครับผู้ชมอ่าปรับ
เออจริง
render ยี่สิบไว้โกดโอ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะโกดเฮ้ยด้านนี้ก็มีไว้โกดด้านนี้ก็มีด้านนี้เหมือนกับว่าจะเป็นตารางหมากรุกกับโกดเอ้ย
โอ้โฮ ด้านไหนอะ ด้านไหน
นี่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 เอ้ยนี่ไงมี
ว้าว
ที พี ให้เราด้วยอันนี้แหละคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นแมปหลอกตาจริงอะโกดนี่ไง
เออ งงเลย
เอ้ยมันงงนี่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 มามามา follow me อยู่ไหนวะนี่ไงเราต้องมองจากด้านบนนะโกดเห็นนะมันจะแบบว่าถ้าเกิดเราสมมติเราลองหมุนดูนะโกดนะมันจะเป็นอะไรที่แบบพิลึกอ๋อเราติดแล้วนี่หว่า
ไหนวะ ตึ๊ด ๆ ๆ งง
เออเราขึ้นมาด้านบนนี้ได้นี่ไงอันนี้มีบ้านด้วยนะเว้ยโกดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นนะ
บ้าน เฮ้ยเท่ว่ะ
มีบ้านว่ะมีบ้านว่ะเอ้ยมีบ้านว่ะเราเราเข้าได้บ้านเราเข้าได้บ้านนี่ไงเราทุบมาแล้วไหนดูซิโกดเข้ามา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 อันนี้คืออะไรอะ return โอ้ โอ้ my god มึงมึงกด
อะไรก็ อะไรเหรอ?
shift แล้วมองลงไปโกดเห็นนะ อารมณ์มันเหมือนว่าหลอกอะเอ้ยเอาเรื่องอะ
เออ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยงงวะเอ้
เฮ้ยเอาว่ะ
ย เอ้ยเอาเรื่องว่ะคือจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยเว้ยอารมณ์เหมือนกับว่าถ้าเกิดเราไม่ได้แบบอันนี้โกใช้
โอ้โฮ
OptiFine ป่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้
ใช่ ๆ ๆใช้
OptiFine อ่ะคือถ้าเกิดเรามองเฉยๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นระยะทางที่ไกลมากๆเลยนะฮะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไกลเลยเว้ยเห็นนะ
<laughs>
เอ้ยเอ้ยเอาเรื่องว่ะเอ้ยโกดโกดเวลา
เออ เจ๋ง
เวลามึงขึ้นมึงต้องถอยหลังขึ้นเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวมึงต้องถอยหลังขึ้นอย่างเงี้ยเออถอยหลัง
โอ้โฮ อย่างลำบากเลย เออ
โอเคแล้วด้านในนี้มีอะไรบ้างเพื่อนฮะด้านในนี้มันมีอะไรเหลือปะ
แล้ว มันก็ลองมาดูสิ
เอ้ามันไม่มีอะไรเนี่ยมันเป็นรูโง่ๆ
<laughs>
What the fuck
นี่ไง
อะไรกันวะเนี่ยโธ่นึกว่ามันยิมอะไรเพิ่มเติมอ่ะโอ้เนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นแมปหลอกที่แบบว่าเขาน่าจะใช้งานได้ดีมากเลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้อันนี้คืออะไรวะโกด
โอ้เรียบร้อย อืม อะไรครับเนี่ย
เออเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยโกด
อะไรเนี่ย
อารมณ์เหมือนกับว่าถ้าเกิดมึงขึ้นมาแล้วมึงลองหันซ้ายหันขวาเมาส์อ่ะมันจะดูแบบเอ่อค่อนข้างจะลายตาลายตาหน่อยนะโกดอะ
เออ เออ
เออนะ
อะไรครับเนี่ยโอ้โฮดู
เออมันลายตา <laughs> เออดูแล้วมันลายตาจริงนะเว้ยโกดเห็นนะ
โอ้
เออมันดูแล้วลายตาว่ะเอ้ยแล้วด้านหน้าเราด้านหน้าเรานู้นอันนั้นเราไปยังวะโกดอันนี้อันนี้เราไปแล้วมั้งเนี่ยโอ้โห
เออจริง ปวดหัวเหรอ? อะไรครับเนี่ย
โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ยเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นช่องเล็กเว้ยโกดอันนี้อันนี้นี่เป็นช่องเล็กเว้ยอันนี้เป็นแบบมินิเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเอ่อ
ว้าว
size mini เว้ยโกดให้เราได้
อืม ไซซ์มินินี่เจอไซซ์บะเอก
ใช่เขาเขาจะให้เราดูกันนะครับคุณผู้ชมว่ามันมีอะไรกันบ้างนี่ ที พี มา ที พี มา ที พี เกมเมอร์โกดอืม ที พี เกมเมอร์โกดขึ้นมานี่โกดมาเห็นนะเรามองลงไปแล้วเหมือนกับว่ามันจะเป็นตารางหมากรุกเล็กๆอะไรทำนองนี้ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบและอันนี้เราวะโกด
โอ้ย ใช่ โอ้
<laughs> ไอ้ข้างๆเรานี่มันคืออะไรเนี่ย
ไม่รู้ อยากรู้อะ อยากรู้เหมือนกันคืออะไร
เฮ้ยอารมณ์มันเหมือนกับไอ้นี่เลยนะเว้ยโกดเราลองลองทุบเข้าไปข้างในได้เปล่าโกดเราทุบเข้าไปข้างในดิเราลองทุบเข้าไปข้างในดูดิว่าข้างในมีอะไรไหนดูซิข้างในไม่มีอะไรอ๋อ
เย้
เฮ้ยนี่นี่นี่เราต้องมาด้านนี้ไว้โกดอะโท เราต้องมาด้านนี้
อะไรวะ
ไม่แน่เราอยู่ด้านนอกอะแล้วเรามองเข้ามาเนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะฮะคุณผู้ชม
อ๋อ
เออไหนดูดิดูดิดูดิมีป่ะอารมณ์มันเหมือนกับว่าเอิม
เออ
มันเหมือนกับอะไรดีวะมันเหมือนกับอะไรบางอย่างนะโกแต่ว่ากูกูก็นึกไม่ออกว่ะ
เท่ว่ะ อะไรอะ เก้าอี้ เก้าอี้กับ เก้าอี้อะไรวะเนี่ยเก้าอี้
เก้าอี้ดนตรีเปล่าโกดเก้าอี้ดนตรี
นะ เก้าอี้กับอะไรอะ
เอ่ออะไรยาวๆอะไรยาวๆคิดไม่ดีเลยกูอะไรยาวๆอะไรวะ
ยาวๆอ๋อ มัน อะไรอ๋อ เออ นี่แหละอะไรยาว
เฮ้ยอันนู้นดีกว่าโกดอันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์มากนะคุณผู้ชมนี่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 อันนี้โกดอันนี้แหละกูว่าลายตาที่สุดแล้วเพื่อน
ๆโอเคไปๆว้าวไฮไหล
เอ้ยเฮ้ยอันนี้แหละลายตาไว้โกดเหมือนกับว่าเราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะเราต้องแบบเพ่งไปจุดจุดหนึ่งอ่ะเข้าใจไหมแล้วอย่างนั้นนะมันจะดูแบบลายตาโอ้ลายตาจริงเลยเนี่ย
ว้าว เออ โอ้ยปวด ปวดตาเนี่ย แค่มองเดียวปวดตาแล้ว
เออลายตาจริงนะเนี่ยเอ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยแหละของแท้คุณผู้ชม
โอ้ โอ้ ปวดตา
อันนี้อาจจะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะโกดอาจจะเป็น Easter egg อะไรนองนี้ก็เป็นไปได้นะโกดนะ
โอเค Easter egg
อ๋อ อันนี้มันคือ map ที่เท่าไหร่วะไม่กูกูก็ดูไม่รู้เรื่องนะ
เออ อ้าว
map ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> แล้วมันหมดหรือยังวะโกดเพื่อนฮะหรือว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่าเราคงไปได้แค่นี้ป่ะเอ้ยถ้างั้น
รี Return
เออเราลอง return กันดีกว่าเราลอง return return
ลอง Return ดิแล้วก็ไป
เดี๋ยวไหนดูซิอ๋อนี่เราอยู่สิบหกไว้โกดอาสิบเจ็ดเอ้ยเราลองไปอันสูงสูงได้ไหมสิบหกสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเอ่อสิบแปดแล้วก็สิบเก้ายี่สิบไว้โกดยี่สิบนี่ยี่สิบยี่สิบเอ่อเอาตัวไหนดีนะเราลอง
อ๋อ สิบหก โอ่เค เออลองดู โอเค ได้ ๆ
สามดี
อะไรดี
ไหม สามดีเราลอง
โอเคได้ๆ
สาม ดี โบะ
ฮึบ
ว้าวโอ้เป็นข้อความไฮไงเป็นแบบ
เฮ้ย
รูปแบบ สาม ดี อ่ะคุณผู้ชมอ่า
เชด ไฮว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำเออทำออกมาได้ดีนะเว้ยโกดอารมณ์เป็นสาม
ใช่ๆ
ดี จริงๆเอ้ยด้านบนมีอะไรด้วยวะ
ไฮ
ด้านบนมีอะไรด้วยก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ Hi Hi อีกที Hi อีกที Hi มันคือ
อ๋อ
Hi
ไฮก็ใช่ไงไฮมึงดูจากข้างบนก็รู้แล้วมันเขียนว่าไฮสวัสดีไง
ใช่
อะทูโกด
ไม่
งั้นเราลองดูตัวอื่นบ้างโกดเมื่อกี้เราเจอแบบ สาม ดี ไปแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราดึงไอ้โกดมาเมื่อกี้
อืม
สาม ดี ไปแล้วอ๋อเป็นคัพเฟกไหมคัพเฟกคัพเฟกอ่าคัพเฟกโบะว้าว
ใช่ โอเคได้ๆ ว้าว
ว้าวว้าวคัพเฟกดูเหมือนกับว่ามันถามว่าสองเฟกหรือว่าหนึ่ง big cup เว้ยโกดอารมณ์มันเหมือนกับว่าอันเนี้ยเนี่ยมันน่าจะมีเอ่อสองเฟกเหมือนกับเราดูได้เราดูเราดูได้หลายแบบเลยนะเว้ยโกดเห็นไหมเขาเขียนอยู่สองเฟกหรือว่าหนึ่ง
อืม
big cup หรือว่าหนึ่งแก้วใหญ่อะโกดอุ้ย
โอ้เออว่ะหนึ่งแก้วใหญ่ถ้ามอง
มันมันดูไงวะ ถ้าเกิดเราเรามองแบบกลับหัวนะฮะคุณผู้ชม
ใช่มันมันมันมองแบบ อาใช่ ๆ มันมีกลับหัว มันมีอัน อันนี้อันหนึ่ง แล้วก็จะมองนี่อันหนึ่งอะ มันจะมองได้อย่างเงี้ย
มันแบบมันเป็นเหมือนกับสองแก้วต่อกันอะไรอย่างงี้ป่ะ
อาใช่ ๆ ๆ สองแก้วต่อกัน แต่มอง
อ้า
มอง
นี่แหละครับคุณผู้ชมเล่นมาตั้งนานไอ้โกดเริ่ม
มองได้ไงวะ
get แล้ว กลับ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 แล้วกลับกันกลับกลับกันกลับกัน
<laughs> เขาได้กำลังไขคดีอยู่
ใช่เราลองอีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะโกดเอ้ยเรายี่สิบแล้วอะเราลองไปดูอันสิบเก้าไหมอันสิบเก้าสักอันหนึ่งแล้วกันเออเอาตัวไหนดีมะไคซี่ไหมไคซี่ไคซี่ไทยอ่ะไคซี่ไทยโบะว้าวว้าวว้าวปวดตา
เออ โอเคได้ เออทำการดู เอาไข่ซี่ก็ได้
อี บี สองว่ะโกด โอ้โหคุณผู้ชมฮะผมอาจจะต้องดึงไอ้โกดมาเลยนะฮะนี่ไง
ตึ๊ดๆโอ้ โอ้
ปวดตา อี พีสอง
โอ้ โอ้ ไม่ไหวแล้ว
อารมณ์มันเหมือนจะเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าก็ไม่สี่เหลี่ยมจะบอกเหมือนทรงพีระมิดแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทรงพีระมิดเนี่ยโกดเวลาเราสไลด์ลงมาแล้วเราหันซ้ายหันขวาคือแบบมันจะตาลายมากนะคุณผู้ชมตอนนี้กูว่า
ไม่ไหวแล้ว ใช่ เออ You เป็นมี
ความดันตาเราสองคนน่าจะขึ้นเลยนะโกดนะ
โอ้ ใช่ ๆ โอ้ ปวดหัวมากเลย
โอ้ปวดตามากเลยอ่ะ
เพลียมากเลยรู้สึกเพลียมาก
เออน่าจะปวดหัวมากเอ้ย return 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 เอาอีกสักแบบหนึ่งแล้วกันนะครับผู้ชมเป็นแบบสุดท้ายนะฮะอ่ากดเลือกมามึงต้องการอันไหนมึงเลือกมาสักอันหนึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์อู้ของ
คิดอะไรต่อไป กลางไป โอ้
map สิบแปดใช่ไหมเดี๋ยวดูซิสิบแปด
ตรงกลางกลางเลย เออ โอ้โฮ
โอ้
<laughs>
อารมณ์เหมือนไก่เนี่ยโกดมึงเคยเห็นไอ้นี่ป่ะไอ้ภาพวาดที่แบบว่ามันวาดอะไรบางอย่างแล้วเหมือนกับว่าเอากระดาษหรือเอาอะไรมาแบบมามามาลองอ่ะใช่ป่ะแล้วมันจะเป็นรูปออกมาเออ
อะไร เออ ใช่ๆมันลงประมาณนั้นเลยมันจะแบบเออ คือประมาณนั้นเลย
เฮ้ยใช่เลยโกดเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่แบบมันต้องการให้เราสื่อไว้โกด
ศิลปะใช่ไหมศิลปะเออ
เออมันเป็นศิลปะศิลปะมันอยู่ในหัวใจพวกเรานะฮะคุณผู้ชมนี่ซึ่งจริงแล้วมันก็เป็นแค่บล็อกโง่ๆที่วางเรียงไว้ให้เราเฉยๆนะฮะโอเค
<whoops> ใช่ครับผม แค่ มันแค่ดูไอ้นี่เฉย
ใช่แล้วฮะคุณผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าคร่าวๆสำหรับ อี พี ที่ห้านี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ชอบแบบหลอกตาหรือแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ อืม
เราขออีกสักประมาณ หนึ่งพัน ไลค์ดีไหมกด
หไลค์ไปเลยครับผมไปเลย
เอ อถ้างั้นเราขออีกสัก หนึ่งพัน
ลุย
ไลค์แล้วกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมีแบบอื่นๆมาเพิ่มเติมอีกมากมายแล้วกันก็วันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ใช่ครับ ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ <whoops>
บ๊ายบา ย